สวัสดีเพื่อนๆนักสะสมนิยมเหรียญที่ระลึก และพระเครื่องมรดกศิลปล้ำค่าของไทยคลิปนี้เป็นคลิปต่อจากด้านหน้าพลิกมาด้านหลังเหรียญชมเหรียญรุ่น1หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติเนื้อสำริดทองแดงกันอย่างชัดๆ เป็นภาพที่ขยาย 50 เท่าทำให้เรามองเห็นเส้นลายและพื้นผิวเนื้อสำริดที่เกิดสีสันเหลืองแดงส้มน้ำเงินครามเขียวหยกหลากสีแวววาวด้วยแร่นกยูงเจ้าน้ำเงินเหมือนภาพสีน้ำมันบนผืนผ้าใบที่เขียนไว้ตามผนังโบสถ์กำแพงฟ้อนตัวอักษรไทยเขียนว่าที่ระลึกปฏิสังขรณ์อุโบสถล่างสุดเป็นยันนะล้อม เมื่อเราไปใช้กล้องกำลังขยายที่สูงขึ้นจะทำให้เห็นความสวยงามของผิวโลหะเริ่มจากหูด้านบนบริเวณหูห่วงสีน้ำเงินเขียวม่วงแดงส้มต้านซ้ายมีกลุ่มเนื้อเกินคล้ายใบหน้าอาจารย์โตยีเซนมาลายูผู้ประสิทธิ์วิชาหินเบาเก้าเฮของหลวงพ่อกลั่นต่อขั้นสูงยาวเป็นวงเดือนขึ้นไปจดกลางเหรียญต่ำลงมาจะเห็นเส้นกำกับด้านบนเป็นเส้นคู่เลื่อนลงมาสังเกตปลายยันเทาะจะกลมแหลมแต่ข้อที่2จะคมเป็นสันแบนเหมือนแผ่นกระดาษคล้ายใบหน้าคนข้อ3เป็นเส้นตรงเล็กๆเป็นการวางยาไว้ของปลอมยังทำไม่ได้จะกลมไปหมดไม่มีรอยพับให้เห็น ลายน้ำบนผิวเหรียญสีครามส้มเขียวแดงสวยงามต่อไปดูมุมซ้ายเหรียญเส้นกรอบคมชัดพื้นเหรียญสีสันลายกราฟิกสวยงามอักษรตัวสอบอาราสีมีภาพเล็กๆเต็มตัวอักษรหัวคล้ายเรือเลื่อนลงมาตัวรอเรือ ต้องคมชัดมีสันคมคมที่ด้านล่างด้านบนจะมนไม่คมเลื่อนลงมาที่ทอทหารเส้นอักษรหน้าหลังแบนเป็นสันคมคมมีเทวดาตรงปลายแต่ตรงกลางเป็นแท่งกลมๆเหรียญปลอมตัวหนังสือจะไม่มีเหลี่ยมคมๆจะมนๆไม่ใช่ตำหนิแต่เป็นจุดโค้ดลับสำหรับแยกเหรียญแท้เหรียญปลอมของปลอมมักไม่มีเหลี่ยมคมๆจะมนๆทั้งสองด้านของแท้ตรงกลางทอทหารจะยาวขึ้นไปเป็นปลายสระอีต่อไปเลื่อนไปดูมุมขวาเหรียญให้สังเกตตูลายเส้นขอบลายตะไบมีไขสนิมจับบวน พื้นเหรียญมีลายสายฝนเล็กๆเลื่อนมาดูตัวอักษรจะมีลวดลายสายฝนกราฟิกบนฟอนทุกตัวสระอาเป็นริ้วๆตัวรอเรือก็ปรากฏให้เห็นได้ชัดเจนทีเดียวมีสีหลากหลายน้ำเงินครามส้มแดงเขียวหยกต่อไปดูตัวพุทธอุจักคล้ายรูปเรือมีสันคมๆตรงกลางตัวพระสระอุเป็นโค้งเหมือนเรือตรงกลางเป็นสันแหลมคมเป็นอีกจุดสังเกตที่ของปลอมจะมนๆเท่านี้ก็พอเข้าใจวิธีดูลายน้ำและศิลปะสีสันของเหรียญนะครับงานศิลปะภาพวาดของศิลปินระดับโลกจะสร้างศิลปะบนผืนผ้าใบแต่หลวงพ่อกลั่นบรมครูช่างเกจิอาจารย์ของไทย ท่านสร้างภาพสีสันบนโลหะสำริดได้อย่างน่าอัศจรรย์ยิ่งใหญ่ทรงคุณค่าน่าสะสมเป็นมรดกไทยกรุงเก่าอยุธยาหาเทียบเปรียบฝีมือนับว่ายากมากๆอายุเหรียญ99 ปีพอดีเลขสวยมากฟังเสียงปี่ใต้คำรนชมกันจนถึงหน้าล้อมนะครับอาจพูดเร็วฟังทันไหมครับคนใต้ชอบพูดเร็วๆต่างจากทางเหนือจะเย็นอู้เยื้อนตามอากาศบนดอยที่หนาวเย็นแล้วจะนำเหรียญงามๆมาให้ชมกันอีกนะครับขอบคุณครับที่กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับพระงาม360 องศา